เขานั่นแหละที่หลอกเราอ่ะ อย่าบอกว่ารักอย่าบอกว่าหลงอย่าบอกฉันเลย ใจจริงมันไม่เค
ทีจ๋า ที
ยเป็น
โอ้ทีอยู่เถอะฉันคงฟังคอนเสิร์ตนายไม่ไหวอีกนะ นึกว่าอยู่เขาใหญ่ นี่ นายอะ ต้องฮึบฮึบฮึบรู้ไหมอย่าให้ผู้หญิงแค่คนเดียวเนี่ยเข้ามามีอิทธิพลในชีวิตนายเลย ยิ่งแก่กว่าเป็น10 ปีเนี่ยยิ่งไม่ work เลยนะ
แต่เขาเป็นรักแรกของเราเลยนะ
รักแรกก็ไม่ได้แค่รักเดียวซะหน่อย เนี่ย นายอะ ทั้งหล่อน่ารักเอาใจเก่ง มีผู้หญิงตั้งเยอะที่อยากให้นายกิน อย่างเช่นฉันนี่ไง ถ้าเขาไม่เห็นค่านายนะเห็นนายเป็นแค่เด็กโฮสหรือว่าแค่คนผัดกับข้าวเนี่ยก็ตัดใจซะเถอะ นะ เชื่อปิงปิงนะคะ
นายที ทำไมวันนี้ไม่ไปช่วยทำข้าวกล่อง
เห็นไหมเขาเห็นนายเป็นแค่คนผัดกับข้าวเท่านั้นแหละ นี่หักอกเขาแล้วจะมาใช้งานเขาอีกใส่หน้ากากไปเรียกเด็กดิ้งคนอื่นเถอะค่ะ ส่วนทีเนี่ย เดี๋ยวปิงปิงดูแลเอง
เธอ
ไปที ลุกขึ้น ไปกินยำแซ่บห้องปิงปิงดีกว่า ไม่ต้องอยู่กับคนที่หลอกเธอใช้งานหรอกไป
ไม่ ใครจะเป็นเหมือนเธอล่ะ เห็นทีเป็นแค่สนามประลอง เธอแย่งเพื่อความสะใจก็เท่านั้นแหละ มีปมเหรอ ชีวิตไม่มีอะไรดีใช่ไหม ถึงชอบเอาชนะคนอื่นนะฮะ
ทีไปกับฉัน
มากับพี่
ที
ที
มากับฉัน
กับพี่
ที
หยุด เดี๋ยว เราไปกับพี่ไทย
พี่ไทยจะกลับมาหาผมอีกทำไมครับ ในเมื่อ
ก็เป็นห่วงอะสิ อย่าหายไปแบบนี้อีก เข้าใจไหม
ถ้าพี่จะห่วงผมแบบพี่สาวน้องชาย ผมขอโทษนะพี่ ผมทำใจไม่ได้
ก็ไม่ต้องทำใจแล้ว ฉันจะลองให้โอกาสนายดู
จริงปะเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่ใช่เพราะว่าพี่เห็นปิงปิงจีบผมหรอกนะ
ไม่ใช่ คือ วันสองวันที่ผ่านมาฉันเครียดมากเลยนะเว้ยที ที่ทำให้นายเฮิร์ตขนาดนั้นอะ ฉันก็มาคิดดูแล้วว่าถ้าฉันเอาเงื่อนไขของตัวเองมาปฏิเสธนายฉันก็ดูไม่แฟร์ ก็เลย จะลองเปิดใจดู
เชี่ย
ด่าทำไมอะ
เปล่าอะพี่ นี่พี่พูดจริงใช่ไหม
จริง แต่ว่านายต้องสัญญาก่อนนะว่า นายจะต้องทำทุกอย่างเพื่อให้ฉันไว้ใจนาย นายจะต้องเดินไปกับฉันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเราจะไม่ทิ้งกันจับมือเดินไปด้วยกันช่วยกันแก้ปัญหาและฉันจะฝากชีวิตไว้กับนายได้ ห้ามทิ้งกันไปแบบนี้อีก ทำได้ไหมล่ะ
ทำได้ครับ พี่ไทย ถ้าสมมติว่า ตัดเงื่อนไขทุกอย่างออกไป พี่ยังจะชอบผมอยู่ไหม
ถ้าไม่ชอบเราจะมายืนอยู่ตรงนี้ทำไมเราโอ้
พี่ไทยรอผมด้วย ไป
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง